สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพันวันนี้เราจะศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 23 ครับ
ยอห์นบทที่ 9 ข้อ 13 ถึง 23
พวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นให้หายบอด เป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีถามเขาว่า ตาของเขามองเห็นได้อย่างไร เขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ไปล้างออก แล้วก็มองเห็น พวกฟาริสีบางคนพูดว่า ชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต แต่คนอื่นพูดว่า คนบาปจะทำหมายสำคัญอย่างนั้นได้อย่างไร พวกเขาก็ขัดแย้งกัน พวกเขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่า เจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้น ในเมื่อเขาทำให้ตาของเจ้าหายบอด ชายคนนั้นตอบว่า ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ พวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดและกลับมองเห็น จนกระทั่งพวกเขาเรียกบิดามารดาของคนนั้นมา แล้วถามว่า ชายคนนี้เป็นลูกของเจ้า ที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาตั้งแต่เกิดหรือ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น บิดามารดาของชายคนนั้นตอบว่า เรารู้ว่าคนนี้เป็นลูกของเรา และรู้ว่าเขาเกิดมาตาบอด แต่ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงมองเห็น หรือใครทำให้ตาของเขาหายบอด ถามเขาเอาเองเถิด เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเล่าเรื่องเองได้ การที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้น ก็เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่า ถ้าใครยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ คนนั้นจะถูกขับออกจากธรรมศาลา เพราะเหตุนี้บิดามารดาของเขาจึงพูดว่า เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถามเขาเอาเองเถิด
ครับเราพบว่าการมาเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยเราจากความกลุ้มกังวลว่าเราทำครบแล้วหรือยังเราทำดีเพียบพร้อมแล้วหรือยังถึงจะได้ไปสวรรค์ได้แต่เรารู้สึกมีอิสระเต็มที่ในการที่จะ ทำในสิ่งที่เป็นความดีโดยไม่ต้องกังวลว่าความดีที่เราทำเนี่ยจะเพียงพอไหมที่จะให้เราไปสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ทรง พยายามจะทำให้พวกฟาริสีได้ตระหนักถึงสิ่งนี้ว่าอย่าปล่อยให้กฎเกณฑ์ของทางกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมที่ตัวเขาเองตั้งขึ้นมาด้วยซ้ำคือวันสะบาโตเนี่ยมากีดกันพวกเขาในการที่จะเชื่อถือในพระองค์ มาบดบังพวกเขาในการที่จะไว้วางใจในพระองค์ ในบทที่9ข้อ13ขึ้นต้นมาอย่างนี้ครับบอกว่าพวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นน่ะไปหาพวกฟาริสีทำไมต้องพาไปหาฟาริสี ทำไมไม่พาไปที่อื่นหรือพาไปดูโลกกว้างหรืออะไรเพราะประเด็นมันอยู่นี้คือเขาถูก ได้คือเขาได้รับการรักษาเนี่ยถูกรักษาเนี่ยในวันสะบาโตมันมี2ประเด็นแล้วตอนนี้ ประเด็นหนึ่งมีเรื่องของเขารักษาเจ้าอย่างไรสองเจ้าเขารักษาเจ้าเมื่อไหร่ เขารักษาเจ้าอย่างไรเนี่ยเขาปั้นดิน แล้วก็ทาที่ตาของข้าพเจ้านี่ผิดวันสะบาโตละปั้นดิน ตามหลักของพวกฟาริสีการปั้นดินแม้แต่นิดเดียวเนี่ยถือว่าเป็นการทำงาน สองเขารักษาเจ้าเมื่อไหร่วันนี้ วันสะบาโตไม่ควรจะมีการรักษาเกิดขึ้น วิธีการรักษาก็ผิดตัวเนื้อของการรักษาวันเวลาในการรักษาก็ผิด ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาเลยต้องพาไปหาฟาริสีตัดสินว่าอันเนี้ย มัน จะทำยังไงดีในกรณีนี้คือ คนในเวลานั้นงงกับอิสรภาพที่พระเยซูคริสต์ทรงแสดงออกมาว่าพระองค์ทรงมีอิสรภาพที่จะทำดีในวันสะบาโตวันสะบาโตไม่ใช่วันที่ห้ามทำอะไรทั้งสิ้นรวมถึงความดีเราจะทำดีได้นะครับนะ ข้อ14บอกว่าวันที่พระเยซูคริสต์ทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นเนี่ยให้หายบอดเนี่ยเป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีถามเขาว่าตาของเขามองเห็นได้อย่างไรเขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็ไปล้าง ออกแล้วก็มองเห็น พวกฟาริสีบางคนพูดว่าชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต พี่น้องเคยเจอคนประเภทนี้ไหมครับที่เวลาที่เราพูดเรื่องของพระเยซูคริสต์ให้เขาฟังหรือพูดเรื่องของทางของพระเจ้าให้ฟังเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ้ยทางนี้ไม่น่าจะเป็นคำสอนที่ถูกต้องทางศาสนาเพราะว่าศาสนาเนี่ยต้องทำดีที่สุดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่พวกคริสเตียนเนี่ย ก็มีแต่ให้อภัยโทษให้อภัยพระเจ้าให้อภัยโทษแล้วเกิดทำชั่วมาแล้วพระเจ้าก็ให้อภัยโทษแล้วทำไมไม่ต้องรับโทษ นี่มันผิดคำสอนศาสนา ความใจกว้างของพระเจ้า เป็นสิ่งที่ คนที่เคร่งครัดศาสนามักจะไม่ค่อยพอใจ เพราะว่ามันทำให้ ความพยายามของพวกเขาดูไร้ค่า มันทำให้ความพยายามของพวกเขาที่จะ ได้รับความรอดผ่านทางพฤติกรรมของเขาเนี่ยดูด้อยค่าไปฉันพยายามแทบแย่พระเจ้ามาถึงอภัยให้เฉยเลยแล้วสิ่งที่ท่านพยายามมามันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถูกต้องมันไม่มีประโยชน์อะไรสิ่งที่คุณพยายามมามันไม่เพียงพอ นั่นเป็นสาเหตุที่พระเจ้าต้องมาแล้วก็อภัยโทษให้ แล้วความยุติธรรมมันอยู่ไหน ความยุติธรรมมันอยู่ที่ว่า ใครทำบาปก็ต้องตาย แล้วถ้าคำว่าใครทำบาปต้องตายเนี่ยก็ต้องตายกันหมดครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้คุณจะเป็นคนที่ชอบธรรมกว่าคนอื่นสักแค่ไหนก็ตามก็ไม่ได้ชอบธรรมอย่างสมบูรณ์แบบคุณเพียงแค่ชอบธรรมกว่าคนอื่น ไม่ได้ชอบธรรมที่สุด นะครับโทษครับอาจจะชอบธรรมที่สุดแต่ไม่ได้ชอบธรรมสมบูรณ์แบบ แต่ถึงกระนั้นก็ตามไอ้ที่สุดของมนุษย์เนี่ยมันยังไม่ได้กระติ๊ดนึงเลยที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ผิดพลาดตลอดเวลาไม่ผิดด้วยพฤติกรรมที่แสดงออกมาก็ต้องผิดด้วยในสิ่งที่อยู่ในความคิดพระเยซูคริสต์บอกว่าแค่คิดก็ผิดแล้ว นะครับพวกฟาริสีเหล่านี้ รู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเขาไม่ยอมปลดปล่อยตัวเขาเองออกเขาคิดว่าคนที่ไม่ได้ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เนี่ย ไม่ได้มาจากพระเจ้าแน่ วันนี้มีหลายๆคำสอนในศาสนาอื่นๆที่อาจจะกดดันพี่น้องอย่างนี้อยู่ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องเรา เชื่อในพระคุณของพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อในพระคุณของพระเจ้าเพื่อจะทำเลวทำชั่วกันเรามาหาพระเจ้าเพื่อจะเป็นคนที่พยายามทำดีมากยิ่งขึ้นด้วยการหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นความผิดความบาปแล้วซะก่อนแล้วก็ทำดีด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องเราไม่ได้ทำดีเพื่อตัวเองจะได้ไปสวรรค์อีกต่อไปเพราะยังไงไงเราก็ได้ไปสวรรค์อยู่แล้วแต่ตั้งแต่นี้ไปเราทำดีเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยและให้คนอื่นได้รับพระพรจากพระเจ้า ขอให้เราเป็นเหมือนชายคนนี้ที่กล้าที่ยืนหยัดขอให้เราเป็นเหมือนชายคนนี้ที่กล้าที่พูดความจริงแม้ว่าจะมีแรงกดดันจากสังคมเขาถูกสอบสวนและสอบสวนอีกถามแล้วถามอีก จนกระทั่งต้องถึงขั้นไปถามพ่อแม่ถามคนที่อยู่แวดล้อมว่าชีวิตของชายคนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ใครเป็นคนทำแล้วก็บอกแล้วว่าพระเจ้าทำไอ้ผมเนี่ยเคยบอดในฝ่ายจิตวิญญาณผมเคยกินเหล้าเมายาผมเคยติดการพนันผมเคยทำในสิ่งที่เป็นคำหยาบคายผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากมายเคยบอดในฝ่ายวิญญาณวันนี้พระเจ้าพระเยซูคริสต์ไถ่ผมให้รอดแล้ว แล้วพวกเขาบอกไม่จริงมั้งไม่ใช่พระเจ้ามั้งคุณโตคุณเปลี่ยนแปลงเองเราก็บอกแล้วบอกอีกว่าพระเจ้าทำจนกระทั่งเขาไปถามคนที่อยู่แวดล้อมว่าเฮ้ย พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเขาจริงเหรอสมัยก่อนเขาเป็นคนตาบอดจริงเหรอสมัยก่อนเขาเป็นคนไม่ดีจริงเหรอ จนในที่สุดคนอื่นก็บอกว่าจริงจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วบอกเฮ้ยแต่ถ้าใครมาเชื่อพระเจ้าเราจะเอาไปเหเขาออกไป เราจะไม่เอาเขาอีกเราจะไม่ให้เขาไปกินข้าวเที่ยงกับเราถ้าใครไปเชื่อพระเจ้าเราจะไม่ให้เขาไป เลื่อนตำแหน่งในที่สำนักงานเราถ้าเขามาใครไปเชื่อพระเจ้าเราจะไม่ให้เข้ากลุ่มทำงานของเราถ้าใครไปเชื่อพระเจ้าเราจะไม่ให้มีส่วนร่วมในสังคมที่เรามีอยู่ เหมือนชายคนนี้ ที่ในที่สุดเขาถูกพวกฟาริสีอปหิออกไป เพราะเขายึดมั่นในพระคุณแห่งความจริงของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อเขา ขอบคุณพระเจ้าครับผมมั่นใจว่าพี่น้องที่ดูรายการนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะได้รับความรอดจากพระเจ้าแล้ว ถ้าพี่น้องได้รับการรักษาให้หายจากความบอดในฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว วันนี้อาจจะมีใครบางคนไม่พอใจเพราะว่าพี่น้อง หายจากความบอดในฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่วิธีการของเขาแต่หายด้วยวิธีการของพระเยซูคริสต์ให้เรายืนหยัด ทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าจะมีการปฏิเสธ ให้เราไม่ได้อยู่ในสังคมเขาอีกต่อไปจะอยู่ทำไมครับสังคมแบบนั้น เรามาอยู่กับพระเยซูคริสต์ดีกว่าพระองค์ก็มีสังคมอีกแบบนึงครับเราไม่ได้แปลว่าเราจะเกลียดสังคมนั้นไม่ได้แปลว่าเราตั้งแต่นี้ต่อไปดูถูกดูหมิ่นสังคมนั้นแต่เรายินดีที่จะ นำข่าวประเสริฐไปหาพวกเขาแต่ถ้าพวกเขาจะไม่ยอมรับเราเพียงเพราะว่าเราไม่ทำอย่างที่เขาทำก็เป็นทางเลือกของเขาเรายังรักและเรายังปรารถนาที่จะให้เขาได้ฟังข่าวประเสริฐชายคนนี้ก็ยังเล่าเรื่องต่อไปชายที่เคยตาบอดนี่ยังเล่าเรื่องต่อไปยังพูดความจริงต่อไปไม่ได้เกลียด ชังคนที่พยายามจะสอบสวนเขา วันนี้มีใครบ้างที่เราจะต้องเล่าเรื่องนี้ต่อไปแม้ว่าเขาจะกดดันเราในที่สุดแล้ว เมื่อเวลาของพระเจ้ามาถึงพี่น้องจะพบว่าเขาเองจะพบความจริงแล้วก็จะกลับใจเชื่อพระเจ้าได้ครับ